เอามากันแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า พวกเราใช่ไหมที่อาสามาช่วยงานครูในวันนี้
ใช่ค่ะ
ดีเลยค่ะ วันนี้เราจะจัดดอกไม้กันนะคะ เดี๋ยวพวกเราไปหยิบดอกไม้จากทางด้านหลังแล้วมาจัดกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะครู ว้าว ห้องนี้สวยจังเลยค่ะครู หนูเพิ่งเคยขึ้นมาครั้งแรก ห้องนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรเหรอคะ
เขาเรียกว่าห้องเกียรติยศค่ะ ห้องนี้นะคะ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10เลยนะคะ เออ ตอนนี้พวกเราเรียนอยู่ระดับชั้นไหนกันแล้วคะ
อ๋อ หนูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ ส่วนพี่ๆอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ปีที่5และปีที่6ค่ะ
อืม ค่ะ ลูกรู้ไหมว่าโรงเรียนของเราจะมีกิจกรรมวันเกียรติยศให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1และปีที่4นะลูก โดยกิจกรรมนี้จะน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของสมเด็จย่าของเรา ซึ่งทุกครั้งที่เราร่วมทำกิจกรรม เราจะนำเรื่องความมีระเบียบวินัย เรื่องของความสามัคคีและความเข้มแข็ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในเรื่องของพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่10ด้วยนะ ในหลวงรัชกาลที่10ทรงสนพระราชหฤทัยในวิทยาการด้านการทหารตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ทรงพระวิริยะอุตสาหะเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะลูก ทหารมีหน้าที่ปกป้องดูแลธำรงไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประชาชน ประชาธิปไตยให้อยู่กันอย่างมีความสุข มีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ไม่แบ่งแยก
ครูคะ พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถมากเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะลูก และพระองค์ทรงมีพระราชปณิธาน สืบสานรักษาต่อยอด เกี่ยวกับโครงการเยอะแยะมากมายเลย ดังพระราชดำริที่ว่า สิ่งใดที่ยังเป็นประโยชน์ต่อประชาชน สิ่งนั้นต้องดำเนินการต่อและสืบสานต่อไป
พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพสกนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ หาที่สุดไม่ได้เลยจริงๆ
ข้าวรพุทธเเจ้า มาโนและศิรกรา นพระภูมิบาทปุญญาดิเรก บรมจักรี พระสยามิ พระยศนิ โย เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสริต ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย